ดูนี่
อะไร
หมาหมุน
มันหมุนตัว
มึงตีหัวแล้วทำไมหน้าเขายอกขนาดนั้นวะ
พระบิดาเดินทางถ้าอย่างนั้น
โอ้ ขนาดม้าหมุน นี่ก็บันลมมาเซ่
ขอคืนแหมเวลามันตีฉันไม่เห็นโอยอย่างนี้เลย ฉันตีกันได้เพราะฉันเป็นผัวเมียกัน
เอ้ย พี่น้องกัน
เอาน้องพลอยมารับรางวัลนี้แป๊บมาเขาคอยนานแล้ว
ใคร
ขอการจังหวะนิดนึงครับ
เขาเรียกน้องพลอย
อ๋อ โหตีซะหัวกูเบอร์หมดเลยนะ
ชื่อน้องพลอยเหรอ
กูก็พลอยฟ้าพลอยฝนไง
เอาทางด้านโน้นของใครโน้นลองเรียกเนิน
ใช่ครับ
ใครใครสี่
โน้นริมโน้นนะ
สี่
สี่
เออ
สี่คนสี่คน
ขอบคุณนะคะ
สี่คนเลยใช่ไหม
ครับ
นี่
ให้มาสี่คน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ดินน้ำลมไฟ
สี่คน
สี่คน
แบงค์เบลบาสพลอย
ขอบคุณค่ะ
กู กันครับพี่น้อง
เอา เฮ้ย
ผู้ชาย
แต่ป้าตาย กลางป่ากลางเขาแต่ที่เจอผู้ชายดันมาเจอชะนีเหลือง คือจริงๆหนูก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้แล้วนะหนูว่าเคยเป็นผู้ชายเคยมีเมียแล้วผู้หญิงเนี่ยมันทิ้งหนูไปเลยตอมใจมาเป็นแบบนี้
ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว อะไรนะครับ อันนี้ชะนีอันนี้แรก เก้งครับพี่คือหนูนะเคยแบบว่าคิดว่าเราจะต้องกลับตัวกลับใจได้พระองค์ท่านจะกลับตัวกลับใจได้เดี๋ยวแอนจี้เนี่ยจะลองมาจีบอีนี่ดูรวบรวมยีนผู้ชายดูอ่ะมา
ครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ครับ
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณนะครับรางวัล
ที่มีรางวัลน้ำใจให้กับ
ครับขอบคุณครับ
นางสาวดำดงนะครับ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ให้ น้องเต๋าได้รับรางวัลก่อนนะครับ โอ้โหดูแผ่นหลังสิแม่งใหญ่กว่ากูอีก ผู้หญิงอวบผู้หญิงอวบผมชอบ
ขอบคุณครับ ได้ครับครับสวยหรือเปล่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลนะครับขอบคุณนะครับ
ไหนไปดู
ขอบคุณ
โอ้ย
ตกใจกันละพวกกัน
ไหนไปดูนะสิ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณคะอร่อยมากค่ะ
สวยไม่สวย
ครับ
เออคุณคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคะ อยากเห็นหน้า ขอเห็นหน้าสักหน่อยได้ไหมครับ
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ นี่มึงจะร้องทำไมกูต้องหนีมึงไม่ใช่มึงหนีกู
ความจริงไม่น่าให้กูเป็นเลย ให้พี่ชอนเป็นอะไม่ต้องแต่งหน้าด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยมันว่าหน้ามึงเฮี้ย
เฮ้ย
ว่าหน้าเหี้ยม
หน้ามึงเฮี้ยมอ่ะ
ไม่ใช่บอกว่าหน้ากลัวเพลีย
อุ้ย
โอ้โห
เหี้ย
เอแค
โอ้หน้าบอกว่าหน้ากูเพลีย
นี่ถามจริงเนี่ยปากเก็บอะไรอยู่หรือมึงเนี่ย
เก็บฟันได้อย่างเดียว อย่างอื่นเก็บไม่ได้
เก็บฟันได้จริงเหรอ แผงข้างหน้าก็ของปลอมนะ
ว้าย ใครไปบอกหัวหน้าว่าว่ากูใส่ฟันปลอม
ใส่จริงไหมล่ะ
ไม่ได้ใส่
เฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
ไป
ก็มี
ไปไปช่วยเก็บเก็บไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หัวหน้าหัวหน้ารับรางวัลครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เวลาสักครู่นะครับขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุกลุกหนีไปไหนนะคะยังยังยังเยอะอีกยาวไกลค่ะ
ขอเวลาสักครู่หนึ่งให้
สักครู่นะคะ
ให้ให้เอ่อน้องดำดงรับรางวัลก่อนเพราะว่า
นะนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
นะ
ว่า
ช่วยอุดหนุนหน่อยสิวันนี้ขายใครไม่ได้เลย
เฮ้ย
เขาเพิ่งให้มามันจะไปขายใครล่ะ
โอ้คนดูยืนบังร้านค้า
ช้อนตังก็ร่วงแล้วนะ
เฮ้ยถ้าเกิดว่าพวกกูลุมต่อยพ่อมึงมึงเคืองกูไหม อันนี้ถามเล่นๆนะ
ปล่อยเขาเอออย่าไปทำร้ายเขาเขาอายุมากแล้ว
เออเออ
ปล่อยให้เขาทรมานด้วยเบาหวานเขาไป
ไม่เบาหวานเหรอ
ครับ
บาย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 
ไปรับรางวัลก่อน
ขอบคุณครับ
น้องเบลครับ
เบลเบลเบลไปด้วย
ขอบคุณนะครับเออ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ดูดู
ขอบคุณ โอ้โห
สวยไหมล่ะเห็นหน้าหรือยัง
น้ำใจ
เห็นแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณครับ
จริงเหรอ
เป็นความจริงพระองค์ท่านลองไปปิ้งพระเนตรดูเลย
ครับ
ภาพประเทศ
ทอดเปลืองน้ำมันปิ้งดีกว่าแค่ใช้ถ่านสิบบาทก็โอเคแล้ว
ครับครับ
เบลคอยฟังด้วยหูไม่ค่อยดีใครเรียกชื่อกูเปล่า
เบลเบลเบลครับ
ครับ โอ้โหเรียกอย่างก็มีเรื่อง ไปครับไปครับ ไปครับ
เบล
นี่ครับ
มามาแล้วครับ
เบล เบล
ใช่ครับ
อ่า ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่า
ค่ะค่ะ